โอเคนะครับ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox และอยู่ในมินิเกมที่ชื่อว่า Epic Mini Game หรือไทยเนี่ยก็คือมินิเกมหรรษากันนั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นใน EP 2 แต่ไม่มีแขกรับเชิญหรือใบบัวนะครับ เราต้องแบบมาเล่นเพื่อความบันเทิงของท่านผู้ชม ที่จะมียอดวิวมากขึ้นนะท่านผู้ชม ผมก็คิดว่าผมจะทำ Blockman Go เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่มีคนดูเยอะเท่าไหร่ ผมก็เลยเปลี่ยนมาทำ นี่แทนเลย Roblox เบบูน X123 map โดยวิธีชักนี่คาซู map นี้ easy หรือยากแฮะ hardcore หรือว่า easy ไป เฮ้ยเฮ้ยมา มา ไม่ได้ มา โอเค มาแล้ว อ้าว แล้วทำไมมันไปไม่ได้อะท่านผู้ชม โอ๊ย โอ้มันไปไม่ได้อะท่านผู้ชม ยะยะยะ โอ้มีคนเลเวล11ผมเลเวลอะไรเนี่ย คนนี้นำครับใครเขาจะชนะไหมหรือตายครับ มาดูซิว่าใครจะชนะ อาชืบ อาชืบอาชืบอาชืบ อาชืบ มาแล้วนะครับ คนแรกคือคนนี้ คนที่สองตามมาด้วยคนนี้นะครับ โชคดี คนชื่อว่าโชคดีมามีด้วยเหรอเพื่อน เกียนเกียน เกียร์เกียร์ โอ้เราต้อง เล่นเล่นเล่น โดยอ๋อเราต้องยิงปืนนะครับ ต้องยิงปืน ใส่ลูกโป่งที่เขาบอก easy หรือไม่ easy เราจะให้ลูกโป่งมันแตกนะ3 2 1เลือกสีแดง yeah สีอะไร สีเหลืองอ้าว ยังไม่โดน เตรียมพร้อมเลือกสี เอ้ยสีนี้ อ้าว สีอะไร เหลือง อ้าว สีอะไร สีฟ้าอ้าว ยิงไม่โดนสักนัดเลยตอนนี้แค่หนึ่งนัดเอง สีม่วง อ้าว หาเลือกสี สีม่วง อ้าว โธ่เอ้ย โถเพื่อนทำไมต้องชนะด้วย ทำไมต้องชนะด้วย เราไม่อยากชนะเอ้ยฉันอยากชนะ เพดาน หนีบอัด อ้าวอ้าวโอ้ย อ้าวอะไรอ่ะอ๋อ อ้าว แหละ เออแพ้ไปซะได้ ร้านค้า ดีนะ แพนด้ากำลังตกลงมา ฮะแพนด้ามีด้วย โอ้ เพดานจะลงมา เออ ใช่ ไม่มีคนดู โอ้ผมอยากกลับไปเล่นเกมนั้นจัง ปกป้องรูปนั้น รูปปั้น รูปปั้นไม่ใช่รูปนั้น ซื้อ VIP อ๋อ อ๋อ มันมาอยู่ในนี้ได้ เติมยัง ก็คือไม่มีใครชนะเลย สงสัยใครไม่มีใครมาปกป้องรูปภาพเลย คัดเก็บของขวัญ อ๋อ ต้องหาของขวัญสินะ ของขวัญ อ๋อ มันจะตกลงมาแล้วให้เราเก็บนะ จึ๊บ อ้าว ไม่ได้ จึ๊บ เฮ้ย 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 เอา มันเก็บยากจัง รอบระเบิด เอา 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 แหละ ตาย ผมเลเวล3แล้วนะ แล้วอันนี้ก็คือ ของดี อ้าว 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 หน้าจอ อ้าว เป็นแล้วคือเป็นเลยเหรอ หน้าจอแบบเนี้ย โอ้ ทุกคนเป็นเลย หน้าจอแบบนี้ผมเป็นแล้วเป็นเลย คือมันบังคับยากมาก ขอตัวออกแล้วเข้าใหม่ก่อนนะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้ผมไม่โอเคมาแล้ว เราจะมาอยู่ในด่านนี้แล้วผมเพิ่งออกเข้าใหม่ดีใช่ ใช่ อยู่ในนั้นเหรอเยอะๆอ้อย หายใจ ตายจ้า ตายนะเราจะไปอีกที่หนึ่ง เพื่อนตามมาไล่เลยนะ เราจะไปขึ้นเรือกัน Is a เรือ ออโบ๊ท เพื่อนขึ้นมาเลย อ้าว เร็วเพื่อนมาทำไมมาทำไม เราจะไล่ทำแกอ้าวนึกว่าทางลัดงั้นหรือ นึกว่าทางลัดงั้นหรือ มาสิ อย่า อย่า อย่าอย่าออกไปซะออกไปออกไปนี่เป็นที่ของฉันไม่เอาเอา นัก ฆาตกร อ๋อ คือเราต้องหนีนะท่านผู้ชม หนีคนที่เป็นแบบเป็นฆาตกรเนาะ อ้าวเพื่อน ใครเป็นฆาตกร This is a Among Us. You looking sus. Who sus? Oh my god, what is that? ไม่ไม่ไม่อย่าฆ่าฉันนะ เอ๊ะ ตาย มีแค่หนึ่งคนแล้วสินะเหลือสองคน อ๋อเหลือสามคน สงสัยคงไม่มีคนรอดแล้วท่านผู้ชม ฆาตกรตาสว่าง มีแค่หกเหรียญอยู่เลย เอาวันนี้อะไร น้ำขนมปังเหรอ เอา ห้อง ทรมานไฟฟ้าอ๋อ อย่างนี้นี่เองนะ ผมอยู่ตรงนี้หวัดดีกระโดดอยู่ ปุ่มไหนปุ่มนี้ ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ ปุ่มข้างบน ปุ่มตรงนี้ ปุ่มตรงนี้ ปุ่มข้างบน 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 ปุ่มข้างซ้าย ปุ่มข้าง ดูไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวสองคนครับใครจะชนะมาดูกัน โอ้เลเวล30ก็มี เลเวล40ก็มี ชนะ 1,000 กว่า ผมชนะ10รอบเอง มีคนหนึ่งเดียวที่ชนะ อิโอจูอะไรก็ไม่รู้ โอ๊ย ตกทำไมอ่ะ ราชาแห่งขุดเขา 1-1 งงงอ้าวคนไทยก็มี งั้นเราจะไม่พิมพ์เล่นกันนะท่านผู้ชม เฮ้ๆจะต้องเป็น อันดับหนึ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา จับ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  โอ้ย เฮ้ย ไข่มาบังอาจมาตบฉัน โอ้ย เฮ้ย มานี่ซะ โอ้ย เฮ้ยมาพอดีอ้าวอ้าวอ้าวมาพอดีอ้าว ฉันจะไปยืน จะออกไปซะโจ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  เอ้ย ฉันจะไปขึ้น ชอ อ้าว ผมไม่ชนะเลย ทำไมกันน่ะ ทำไมผมไม่ชนะเลย เลเวล8ตกปลาสุดสด โอ้ อย่าตกปลาสัตว์เอ้ย อย่าตกปลาฉลามนะ อะไร โอ้โห อ้าวปลาทอง เอ้ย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  ตูม ปลาทองปลาทอง เออ อย่างนี้สิ อย่างนี้ อ้าว ไม่ ตูม ตึ๊บ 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 อ้าว จึ๊บ โอ้ย เกือบเสร็จละ อ้าว หมดเวลา ได้26 25ท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย